โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Winzdyck Channel นะครับนะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับนะที่อ่า เข้ามาดูคลิปล่าสุดที่ผมอ่าได้อัพลงไปนะครับ ก็ผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับนะทั้งยอดเอ่อยอดดูยอดกดไลค์แล้วก็ยอด Follow ด้วยนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับนะขอบคุณมากๆครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงตัว carry หนึ่งตัวที่ปรับมาใหม่นะครับนะ ซึ่งผมคิดว่าในตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งมากใน meta นี้นะ ก็คือตัวของลุงโมเรนนั่นเองนะครับ <coughs> ก็ตัวของลุงโมเรนเนี่ยเป็นอ่า carry นะที่เมื่อก่อนได้รับความนิยม แต่ว่าหลาย patch มาแล้วที่เอาไป jungle แล้วก็โหดมากๆนะครับนะ ซึ่ง patch นี้เนี่ยเขาก็ได้อ่า buff มาใหม่นะครับ หรือว่าถ้าผมเรียกเนี่ยผมว่าไม่ใช่ buff หรอกเป็นการที่อ่าเปลี่ยน skill อ่าทุกอย่างของลุงโมเรนเลยนะครับนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น passive หรืออะไรต่างๆด้วยนะครับนะ ปรับมาหมดเลยแล้วก็น่าเล่นขึ้นมากๆเลยนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาแนะแนวทางการเล่นตัวของลุงโมเรนให้นะครับนะตั้งแต่ เริ่มเกมศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ นาทีจนถึงจบเกมเลยนะครับนะว่าในเกมเนี่ยเราควรทำอะไรคิดอะไรบ้างครับนะก็ก่อนอื่นเลยเริ่มจากที่ทุกคนเห็นตรงหน้าเลยครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมถึงเริ่มที่ buff แดงใช่ไหมแล้วทำไมผมถึงไม่ไปเริ่มตรง buff ฟ้าเพื่อที่จะมาจบมังกรเล็กซึ่งเป็นอ่า timing ที่ปกติของ jungle ต้องทำใช่ไหมครับ อ่าที่ผมเริ่ม buff แดงก่อนเนี่ยก็ผมสังเกตจากตัวฮีโร่ครับว่าตัวฮีโร่ใครได้เปรียบเสียเปรียบอ่าทั้งสองข้างของเรานะครับ ก็อ่ะตอนนี้ ไว โอ ขึ้น first blood เห็นไหมครับ ซึ่งหมายความว่าข้างล่างเนี่ยเราอะเสียเปรียบมากๆนะครับนะเป็นเอลสุต้นเกมนะครับ แล้วก็เป็นตัวของอาดูอินนะฮะ ซึ่งเป็นแทงที่ต้นเกมก็ค่อนข้างที่จะอึดกว่าแอนเนตแน่นอนเพราะว่าข้างล่างเราเป็นแอนเนตไวโอนะซึ่ง damage มันไม่ได้มากมากพอกับตัวของอาดูอินกับตัวของเอลสุในต้นเกมนะครับนะ ผมก็เลยเลือกที่จะเริ่มที่ buff แดงแล้วก็ไปจบที่ buff ฟ้านะครับ แล้วก็เป็น timing ของมังกรใหญ่พอดีนะครับนะ ก็ มันก็จะทำให้เรามีโอกาสได้ object มากกว่าข้างล่างนะเพราะซึ่งไปข้างล่างเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ object ตัวของอ่า dark หรือว่าตัวของมังกรเล็กหรือเปล่านะฮะอย่างข้างบนเนี่ยยังมีโอกาสที่อ่าเรายัง trade อาจจะสองสองอ่ะอย่าง off กับป่าแล้วก็ off กับป่าอย่างอาซิลมาเจอกับฟอเรนมาเจอผมกับโวคาดอย่างเงี้ยมันก็ยังได้นะครับนะ อ๋อเนี่ยช็อตนี้ครับ อ่าถ้าสังเกตก็คือผมมาพยายามที่จะลากมังกรออกนะแต่ว่าโวคาดอะไปยืนไปยืนตีนะครับก็ทำให้มังกรอ่ะมันไม่รีนะซิลก็เลยลากเอาไปตีได้ครับแต่ว่าช็อตนี้เนี่ยผมอ่ะพยายามที่จะลาดนะแต่ว่าน่าจะพลาดเองเพราะว่าไม่ได้ดูนะครับว่า ยู อี อยู่ตรงนั้นด้วยคือถ้ามีซิลตัวเดียวเนี่ยผมสู้ได้อยู่แล้วนะครับนะ อันนี้ก็เป็นช็อตพลาดเองแต่ว่า จริงๆก็ <laughs> ไม่อยากพูดว่าตัวเองพลาดเอง เพราะว่า คือถ้าฝั่งตรงข้ามมันได้ buff ตัวนี้ไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดนะ แล้วก็เพื่อนเราเหมือนที่เอ่อเรียกว่าไงสื่อสารไม่ค่อยดีนะครับนะ ก็อันนี้ผมกดมาโซโล่นะ ไม่ได้กดมาเป็นทีมนะครับ ก็เลยอาจจะสื่อสารผิดพลาดไปนิดนึงนะครับนะ ตรงนี้ช็อตพลาดไปแล้วหนึ่งไม่เป็นไรนะ ก็ทำให้เกมเนี่ยเราตามค่อนข้างที่เยอะถึงเราจะได้ object มาก็ตามนะครับนะ ก็ เอ่อเรื่อง score kill หรือว่าเรื่อง item อะไรแบบนี้ก็เราก็ยังตามเขาอยู่นะ เพราะว่า เราไม่ได้แบบคือถ้า play เมื่อกี้มันคุ้มสุดก็คือเราไม่เสียมังกร ไม่เสียมังกรแล้วก็ไม่เสียชีวิตแล้วก็ลงกลับมาฟาร์มต่ออันนั้นเราได้ อ่าได้เอ่อเรียกว่าได้เปรียบนิดนึงแล้วกันเพราะว่า timing เรามันจะเร็วกว่าซิลนิดหน่อยนะครับนะ ทีนี้เนี่ยพอ เราอ่าได้มังกรแต่ว่าแลกกับป่าไปก็จริงๆมันมันก็ค่อนข้างคุ้มครับ แต่ว่าผมอาจจะเสีย timing ฟาร์มมากกว่าซิล อ่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ เพราะว่าผมตาไปก็หลายวิอยู่นะครับนะ เกิดมาก็เลยต้องเร่งฟาร์มกันนิดนึง แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเอ่อความคิดผมก็คือผมจะพยายามไม่ fight และพยายามให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตรอดแล้วก็เอา object อ่าฟาร์มเงินให้ได้มากที่สุดนะครับนะ ก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมนะตอนนี้ <coughs> อ่าณตรงจุดนี้นะครับก็เอ่อได้โชว์พลังของโมเลนที่ได้ปรับมาใหม่นะก็คือความอึดนะครับนะแล้วก็เรื่องดูดเลือด นะครับต่างๆ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ ulti ของโมเลนก็ slow ศัตรูด้วยนะครับอ่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมเมื่อกี้น่าจะสิบพอดีนะครับนะก็ slow ทั้งซิลแล้วก็ slow ตัวของฟลอเรนติโนขาดจังหวะในการที่เขาจะมาล้วงผมนะครับผมในต้นเกม ก็โมเลนนะครับนะประมาณนี้ถ้าถ้าเราเล่นก็จะโดนอ่า invade แบบนี้เป็นเรื่องปกติก็ทุกคนก็พยายามตั้งสตินะครับเวลาฟาร์มอย่าฟาร์มเพลินแล้วก็ไม่ได้ดูนะครับว่ารอบข้างก็คือพยายามเรียง skill อ่าหัดเรียง skill ตอนฟาร์มดีๆนะครับนะ ก็ พูดถึงเมื่อกี้อ่าอาจจะทุกคนอาจจะต้องย้อนไปดูคลิปมันจะอ่ามันจะมีช็อตที่ผม timing แรกที่ผมฟาร์ม blue เสร็จแล้วผมไม่ยอมกด punish นะครับ อ่าช็อตนั้นเนี่ย อ่าถ้าเรากด punish นะครับนะตอนที่เราไปเอามังกรนะครับถ้าแบบเราได้มังกรจริงนะเรามีโอกาสที่จะโดนล้าสูงมากนะครับนะเพราะว่า jungle เราไม่มี punish นะครับนะผมก็เลยต้องตี buff ฟ้าให้ตายไปเลยนะครับแล้วก็เก็บ punish ไว้มาอ่าตีกับตัวของมังกรนะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับต้นเกมตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับปล่อยเพื่อนบวกไปนะครับนะเพราะว่า เอ่อรู้สึกว่าข้างล่างนี่จะหนักหน่วงกันมากนะครับบวกไม่พักเลยนะครับนี่ผมดู map มานี่ยังบวกไม่พักเลยนะ เกมนี้เนี่ย ไว โอ ต้นเกมโดนขนาดนี้แล้วก็คือเล่นค่อนข้างยากมากแล้วนะครับนะแล้วก็ roam เราเนี่ยเป็นแอนเนตอีกนะซึ่งในเกมนี้เนี่ยไม่มีแทงเลยนะครับนะถึงโวคาจะเป็น offlane แต่ว่าโวคาก็ไม่ได้ยืนให้ ไว โอ ยิงนะครับนะแบบยืนค้ำให้ ไว โอ ได้ยิงฟรีอ่ะก็คือโวคาก็ต้องเอาตัวไปแนบกับตัวของด้านหลังอีกนะครับนะซึ่งเอ่อ มันไม่มีแทงที่เป็นแบบแทงธรรมชาติอย่างแบบมาตัวของอาดูอินฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนี้นะครับ ก็เราทำได้แค่ อ่าตั้งรับฟาร์ม creep อย่างเดียวนะครับนะช็อตนี้เนี่ยถ้า เป็น play ถ้าผมมาห้าคนก็พยายามไม่ให้เดินตัดกลางแม่น้ำครับหรือว่า ใกล้ภูมิที่มันใกล้แม่น้ำมากเพราะว่า เกมเขานำเนี่ยเขามีโอกาสที่จะดักฆ่าเราสูงมากนะครับนะพยายามเดินเอ่อเสียเวลาเดินอ้อมนิดนึงนะครับ เวลาจะแบบไปเติมเลนหรือว่าจะไปกลับไปฟาร์ม loop อะไรเงี้ยพยายามเดินอ้อมนิดนึงเสียเวลาหน่อยครับแต่ว่ามัน play safe มากกว่า นะครับผม ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับตัวเรา late game ก็ฟาร์มพยายามฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพยายามอดทนนิดนึงนะครับนะ อ่าตรงนี้ก็จะมาเอามังกรแต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับนะ แค่นี้ครับแค่นี้เลยพยายามฟาร์มไปก่อนฟาร์มเท่าที่จะฟาร์มได้เจอเขาปุ๊บเราไม่ใช่ว่าจะใส่เลยเราถอยออกมาตั้งหลักไหมหรือว่านู่นนี่นั่นก็ พยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับนะอันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่นของโมเรนในช่วงต้นเกมก่อนนะก็คือฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวเลยคือฟาร์มอย่างเดียวจริงๆครับตัวมันอ่ะถ้ามีของมันค่อนข้างที่จะโหดนะแต่ว่า มันเขาเรียกไงมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับนะ ก็ตรงนี้นะครับนะถ้าสังเกตว่าทำไมป้อมถึงไม่ตีผมเลยนะเพราะว่าผมเลือกที่จะหลบข้างๆแล้วก็กดตี tower อย่างเดียวนะไม่ได้กดตีแบบอ่ารูปหมัดปกตินะ ป้อมก็เลยไม่ตีนะครับผม อ๋อแล้วก็ ช็อตนี้นะครับคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงไม่เคลียร์ creep ให้หมดใช่ไหมเพราะว่าผมอ่ะไม่เห็น vision ใน map ของฝั่งตรงข้ามผมไม่รู้ว่าเขาขึ้นมาหรือยังนะครับผมก็เลยเลือกที่จะปล่อย creep ตรงนั้นไว้ สองสาม ตัวแล้วก็ลงมาฟาร์ม creep ตัวเองดีกว่าเพื่อว่าเป็นการเล่นที่แบบ play safe มากกว่านะครับ มัน play safe มากกว่าดีกว่าเราไปเคลียร์ wave เสร็จตรงนู้นแล้วมีฟอร์เรนมีตัวของ ยู เอ ไปเติมเราโหเจ๊งเลยหลังจากที่เราฟาร์มมาตั้งนานนะครับ ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ก็เป็น fight เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรมากเพราะว่าการเงินเรามันค่อนข้างที่จะต่างมากเราก็เลย เลือกที่จะไม่บวกแล้วก็ถอยมาเอา creep มากกว่านะฮะ อันนี้เราก็ไม่ได้ให้สัญญาณนะเราผมผมมันน่าจะคิดเองแล้วก็เพื่อนน่าจะคิดเหมือนกันว่าเออฟาร์มของรอของดีกว่านะเพราะว่า late game เนี่ยเรามีโอกาสสวนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช็อตที่ผม ผมอ่ะพลาดเองเพราะว่าผมมาไม่เห็นว่าซิลเขาไล่ไวโออยู่แล้วทีนี้ผมมาตี creep ไปแล้วซึ่งพอเราตี creep แบบ vision ใน map มันจะเห็นนะครับ พอ vision เห็นปุ๊บผมก็เลยเลือกที่จะเก็บ object ให้มากที่สุดตรงนี้นะผมจะเลือก trade ไปเลยแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยคือซิลอ่ะเห็นผมแล้วแล้วก็มีเอลสูด้านหลังผมก็เลือกอยู่ว่าเราจะเอาเอลสูหรือว่าเอาซิลดีซึ่งผมเจอซิลก่อนผมก็เลยคิดว่าจะเอาซิลดีกว่านะครับนะแต่ว่า ก็ตามนั้นนะตาย <laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราพลาดมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นแบบนี้เนี่ยเราพลาดแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนผมเขาแก้ได้ก็คือเขาขึ้นไปเล่นข้างบนแล้วก็เหมือนน่าจะไปลาดเอามังกรมั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็ไปลาดเอามาได้ซึ่งผมว่าก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะเพราะว่าเราได้มังกรในช่วงต้นเกมก็ เอ่อเอามาหักล้างเรื่องเงินที่เราเสียไปต้นเกมได้แล้วก็ยังได้ฮีโร่มาอีกสองตัวนะซึ่ง trade สองสองตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับเพราะว่าเราได้ object ด้วยนะตอนนี้การเงินผมก็หนึ่งแล้วนะฮะ ห้าพันสามร้อยห่างจากการเงินของฝั่งตรงข้ามที่เป็น top top หนึ่งนะก็ประมาณหนึ่งร้อยซึ่งถ้าสังเกตว่าเนี่ยเกมเราตามแต่ว่าการเงินของเราอะไม่ได้ห่างมากขนาดนั้นนะครับ มันมีโอกาสพลิกได้แบบสูงมากๆนะครับเพราะว่าการเงินเราแบบไม่ได้ห่างพันสองพันเลยนะเพราะเราห่างกันแค่หลักร้อยนะฮะ ทีนี้ก็เคเดเคเดครับแล้วก็น่าจะต้องถอยเลยนะครับเพราะผมจะไม่ผิด ถอยไปตั้งหลักใหม่นะครับ เพราะฉะนี้เพื่อนก็เลือกที่จะบวกแต่ว่าเอาที่จริงก็คือเราไม่ควรที่จะบวกนะครับเพราะว่าเอ่อตัว jungle เราไปอยู่ข้างล่างเขาเห็นยังไงเขาก็กล้าเล่นอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ผมก็แบบพยายามจะเรียก fight แต่ว่าเหมือนเพื่อนเขาจะไม่ค่อยอยากมาก็เลยได้แค่ตัวเดียวนะครับคือคือถ้าเพื่อนเรามาเนี่ยเราสามารถโถมใส่ได้นะครับ ทีนี้ก็ของผมเริ่มมาแล้วของไวโอก็เริ่มมาแล้วนะก็เลยมีความที่ ต้องกล้าเล่นใช้คำว่าพอเรามีของปุ๊บเราต้องกล้าเล่นนะไม่ใช่แบบเราไม่มีของแต่เราก็แบบว่าไม่กล้าเล่นนะครับคือพอเรามีของอ่ะเราต้องกล้าเล่นแล้วนะคือถ้าถ้าเราเป็นตัว late นะครับแต่ว่าเรา เราแบบเราเล่นแล้วแต่ว่าเรารอของพอของเรามาปุ๊บแต่เราก็ไม่กล้าเล่นอ่ะอันนี้คือมันจะเสียประโยชน์อย่างมากเลยนะถ้าเอาตัว late game มาแล้วแบบ คือใจเราไม่กล้าเล่นนะครับคือเราต้องเชื่อมั่นใน damage ของเราที่เราอดทนมาทั้งเกมอ่ะถ้าถ้าแบบ <laughs> เออ <laughs> ถ้าเล่นตัวมั่นใจอ่ะเราไม่ใช่ตัวมั่นใจหรอกคือเล่นตัวแบบเนี้ยตัว late game อ่ะเราต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าเอ้ยเรา กล้าเล่นนะถ้าแบบเรามีของแล้วคือแบบดอเออผมเนี่ยเห็นบางคนว่าเออ มีของแล้วมีอะไรแล้วแต่ว่าก็ยังไม่กล้าเล่นอยู่อย่างแบบเล่นไอรีเล่นโทนแบบ late game เงี้ยแต่ว่าคุณมีของแบบครบทุกชิ้นแล้วแต่คุณก็ยังไม่กล้าเล่นอีกอะก็คือแบบ มันก็คือแบบเหมือนแบบว่าเสียฮีโร่นั้นเปล่าๆนะครับถ้าแบบเล่นในแข่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องมีความกล้าเล่นในเมื่อถึงเวลาที่คุณได้เฉิดฉายแล้วอ่าพูดคำนี้ดีกว่าจะได้เห็นภาพตรงกันอย่างแบบมาถึงเวลาที่อ่าไวโอได้ยิงแบบโหนัดเดียวครึ่งหลอดอะไรเงี้ยคุณก็ต้องกล้าเล่นไม่ใช่คุณแบบโอ้โห หลบแต่แบบว่าหลังอ่าหลังแท้งหลังเพื่อนแล้วแบบคุณก็ไม่จ่าย damage ให้เพื่อนทั้งที่ตอนนี้คือคุณ damage เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็ อ่าน่าจะเป็น fight ที่วอลขาดเข้าไปแล้วก็น่าจะตายเองเพราะว่าเพื่อนอ่าเรียกว่าตอนนี้เล่น play safe อยู่นะครับ ก็เลยเข้าไปตายฟรีนะช็อตนี้ ช็อตนี้แล้วก็ผมน่าจะพลาดเองเพราะว่าโดนโดนอ่า เอลสู snipe มาไม่ใช่แค่โดนเอลสูหรอกก็คือเข้าไปเล่นลึกเกินนะครับเพราะว่าเพื่อนถอยมาหมดแล้ว นะตอนนี้ก็เลยต้องแก้กันใหม่เลยเพราะว่าเหมือน เหมือนเท่าที่ผมดูก็คือ mage อะยังไม่ออกตัดเลือดถ้าทุกคนลองสังเกตย้อนคลิปกลับไปดูนะก็คือ mage เรายังไม่ออกตัดเลือดเลยนะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลากว่าแบบสิบกว่านาทีแล้วอะคือ mage ยังไม่มีตัดเลือดทั้งฝั่งตรงข้ามมีทั้งแบบฟอร์เรนมีทั้งอาดูอินครับซึ่ง เอ่อ offlane อ่ะมันเป็นตำแหน่งที่ต้องออกอยู่แล้วนะครับแล้วถ้า patch นี้ก็คือ offlane ส่วนใหญ่เขาก็จะออกตัดเลือดอยู่แล้วมันเป็นปกติแต่ว่า offlane เนี่ยไม่ได้เข้า teamfight อ่ามากกว่า mage นะอันนี้ต้องแยกก่อนก็คือ mage เนี่ยไม่ใช่เห็นว่าเออ offlane ออกตัดเลือดแล้วแล้วจบนะครับคือใน teamfight อ่ะ offlane อ่ะเผลอๆมาหลัง mage ซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะถ้า mage ฝั่งตรงข้ามหรือว่าฝั่งเราใครมีตัดเลือดก่อนอ่ะคือมันโกงมากนะเพราะว่าเอ่อตอนนี้ฮีโร่ส่วนใหญ่ก็คือ เอ่อดูดเลือดกันเก่งค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแล้วก็มีแบบฮีโร่ฮีโร่ที่แบบว่าอ่ะอย่างซินเนสเทรียมีอ่ะฟอเรนหรืออะไรเงี้ยที่แบบมันดูดเลือดโหดๆอะไรเงี้ยอ่ะอย่างโมเลนอันนี้ก็นับนะเพราะว่า skill หนึ่งเขาโดน buff มาแบบดูดเลือดอ่าสิบห้าเปอร์เลยนะโหแบบโหดมากนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ late game แล้วอันเนี้ยก็ เราต้อง เล่นแบบ play safe ที่สุดแล้วก็รอเขาพลาดนะครับ อันนี้ก็พยายามทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะแต่ว่าไม่ได้ว่าจะบ้าบวกอย่างเดียวเพราะว่าเรายังตามเขาอยู่นะทั้ง tower ทั้งอ่า เรียกว่าอะไรของหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ช็อตนี้ผมน่าจะดักแล้วก็เหมือนจะฆ่าไม่ได้นะแต่ว่าน่าจะได้ตัวของ jungle มานะครับ อ่าได้ตัวของ jungle มาผมก็เลยเลือกที่จะอ่าดันนะครับดันยาว ดันยาวช็อตนี้แต่ว่าเหมือนแบบว่าเพื่อนพยายามจะเรียก fight นะผมก็เลยต้องเข้าไปเติมนะ นะครับมาเติมช็อตนี้แต่ว่าเหมือนมาเติมตรงนี้ก็เหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรนะ เพราะว่า เหมือนแบบว่าเพื่อนถอยหมดแล้วแต่ว่าผมมาคนเดียวมาช้าไปแล้วนะงานเลี้ยงเลิกลาไปแล้วนะ ก็ช็อตนี้ก็ trade กับตัวของ อ่าอาดูอินไปแทนนะครับนะแต่ว่าแอนเนกก็เก็บตัวของเอลซูมาได้ ก็ถ้าเป็นความเป็นจริงนะถ้าเล่นกับเพื่อนก็คือถ้าเรา late game ขนาดนี้นะครับก็พยายามเล่นแบบ play safe นิดนึงเพราะว่าเอ่อฝั่งตรงข้ามมันยังเป็น timing ที่เขาได้เล่นอยู่ก็คืออ่ะถ้าพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมแบบไม่เจาะลึกนะครับก็คือสิบห้านาทีเราเจอกัน นะครับก็คือเรามีของครบสิบห้านาทีเราไปเจอกันที่ God เลยนะครับนะก็คือถ้าเราเล่นตัว late ก็คือประมาณนั้นพยายามรับต้นเกมให้ได้อย่างที่ผมพูดคลิปที่แล้วว่ารับมือกับฮีโร่ต้นเกมให้ได้แล้ว late game เราชนะแน่นอนนะครับนะ เห็นปะถ้าสังเกตก็คือโวคาเนี่ยไปรัวๆเลยครับไปรัวๆเลยก็คือเขาอาจจะไม่ได้มีความคิดเหมือนแบบผมไวโอแอนเนตอะไรแบบนี้สามคนนะคือสามคนนี้ผมไม่ได้กดมาด้วยกันนะคือกดแยกกันแต่ว่าความคิดหรือว่าอะไรเงี้ย mindset มันแบบเหมือนกันว่าเออเราต้องรอของนะเพราะว่าเราตัว late game นะครับ แต่ว่าโวคาเนี่ยเหมือนเขาน่าจะมั่นใจมั้งเขาก็เลยเข้าไปเล่นนะครับนะ ใช่ ซึ่งซึ่งเอ่อถ้าความเป็นจริงอ่ะมันเป็นอะไรที่แย่มากนะ ก็คือคุณเข้าไปเล่นแบบนั้นมัน คือมันอาจแลกแลกมาได้ดีไหมมันมันก็ดีแต่ว่า เอ่อบางครั้งเพื่อนมันไม่ได้พร้อมที่จะเข้าไปพร้อมคุณอ่ะ ก็คือช็อตเมื่อกี้มีตัวของยูเอเข้าไปช่วยได้นะครับ ก็เลยก็เลยแบบว่าเหมือนเขาแบบว่าอ่าทำได้นะครับนะ ก็ช็อตนี้น่าจะเหมือนอยากจะตี Dark นะครับ แต่ว่า เอ่อ เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะมาออแต่ว่าเราพยายามแบบโฟกัสตัวของ Dark แล้วก็น่าจะได้ตัวของอาดูอินฟรีนะครับ ตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนว่าพลาดเพราะว่าเราออกไปไล่ตัวของ ยู เอ ซึ่ง ยู เอ อ่ะมันคล้ายๆกับคาเฟนี่อ่ะมันสวนเราได้นะ ไวโอก็เลยตายฟรีนะครับช็อตนี้ มันก็เลยผิดแผนที่เราคิดไว้นะครับ ก็คือเอา Dark เสร็จแล้วก็รอ อ่าก๊อตเกิด แล้วเราก็อ่าจบบ้านนะครับ ถ้าสังเกตก็คือตอนนี้ ไวโอ กับผมเนี่ยค่อนข้างที่จะกล้าเล่นมากๆแล้ว เพราะว่ามันเลย สิบห้า นาทีก็คือเป็น timing ของเราแล้วที่ของเต็มแล้วก็เจอได้หมดนะครับ ตอนนี้ช็อตนี้ก็เลยกะจะเข้าไปเล่นนะครับ แต่ว่า พลาดนะครับ เพราะว่าอ่า เหมือนว่าเพื่อนจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ตรงนี้นะครับนะ ถ้าสังเกตก็คือตัวของ ยู เอ ในทีมผมไปเลยนะครับ ซึ่งทำถูกทำถูกแล้วนะ เพราะว่าถ้าอยู่กับผมเนี่ยยังไงก็ตายนะครับ แต่ว่า เออถ้ามันมาเติมก็ก็อาจจะฆ่าได้ แต่ว่าเขาก็อาจจะ play safe ก็เลยไม่มาดีกว่า ช็อตนี้ก็เลยตายฟรีนะครับผม โอเค ก็ตอนนี้เนี่ยผมเกิดแล้วนะ ซึ่งทีมตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีความคิดเหมือนกันแล้วก็คือใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะครับนะ ก็คืออย่าเพิ่งไปผีผามบวกมาก ซึ่ง คำพูดเนี้ยคือผมว่าในทีมน่าจะอยากพูดกับโวคาร์ดมากที่สุด เพราะว่าเขาเป็นตัวเปิดไฟเว้ย <laughs> เปิดไฟแบบเปิดแบบเปิดไม่คิดหน้าคิดหลังเลย คือเขาคิดว่าเขาฆ่าได้ไง แล้วเขาก็เข้าไปคนเดียว นะครับผม ช็อตนี้ก็อ่าพยายามผมมาพยายามตั้งสติแล้วก็เหมือนแบบว่า พยายามเคลียร์ wave เคลียร์อะไรให้ออกไปหมดก่อนให้ wave ดันไปถึงประมาณแบบครึ่งแม่น้ำมันครับ เพราะว่าเขาจะได้ดันมาไม่ได้นะ แล้วก็ตอนนี้ timing อ่าของตัวก๊อตเนี่ยอีก อ่าสองสามนาทีก็จะเกิดแล้วนะครับนะ แต่จริงๆเนี่ยช็อตนี้เพื่อนเราอ่ะเล่นสวยมากนะ ถ้ามอง minimap ก็คือไปเก็บตัวของเอลซูได้นะครับนะ ผมก็เลยตัดสินใจไม่ไล่ฟอร์เรนแล้วก็ลงมาปิดเพื่อนนะครับนะ เนี่ยช็อตนี้ก็มาเจอ ยู เอ ตรงนี้ก็คือฆ่าได้แล้วนะครับนะ แล้วก็จะไล่ตัวของซิล ตัวนี้ก็คือช็อตพลิกไฟที่เขาพลาดเองนะครับ เขาเล่นแบบพลาดเองก็คือเขาแบบไม่ไม่ทำ wave มาก่อนก็คือแบบพยายามเหมือนจะดันจะดันจะดันเรื่อยๆ ก็เราก็ตั้งรับดีผมยอมรับว่าเกมนี้เพื่อนสติค่อนข้างที่จะดีมากในช่วงท้ายเกมนะครับ ก็ช็อตนี้ก็เป็นช็อตพลิก fight เลยเพราะว่าเขาเอ่อมา fight อาจจะคิดว่าผมกับตัวของ ยู เอ เนี่ยไปปิดฟอเรนติโนเขาก็เลยกล้าที่จะบวกนะครับ ก็คือ สี่ต่อสาม นะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยตัวของผมเนี่ยดันไม่ไปไล่ฟอเรนก็คือกลับมาปิดเขาเขาก็เลยพลาดนะครับ กลายเป็น fight แบบ ห้าต่อสี่ แทนนะครับนะตอนนี้ ตอนนี้ก็ผมก็ขายทอยนะครับทำไมงงคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงขายทอยนะ เพราะว่าตัว damage ที่ผมออกทอยเนี่ยก็คือการตัวของ ยู เอ นะ ก็เอ่อพอ ยู เอ ตายปุ๊บผมก็เลยขายมุรามาสะแล้วก็เอ้ยขายทอย <laughs> แล้วก็ออกมุรามาสะนะมาตีบ้านตีตัวของฟอร์เรนนะครับนะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับตัวของโมเรนนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ก็ ถ้าจะพูดให้สรุปเลยเนี่ยก็คือพยายามอดทนต้นเกมแล้วก็ถ้ากดห้าหรือกดสามกับเพื่อนเนี่ยก็พยายามบอกเพื่อนว่าเอ้ยต้นเกมเราค่อยๆเล่นนะเราค่อยๆ play safe นะเพราะว่าเรา late game เนี่ยเราโหดมากแบบตัวเรามีของมีดูดเลือดมีอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากแล้วก็ damage ก็ไม่น้อยกว่า carry jungle ตัวอื่นเลยนะครับ คร่าวๆของโมเรนก็ประมาณนี้ถ้าสังเกตก็คือเงินผมหนึ่งเลยนะครับนะจากเงินในทีมแล้วก็ทั้งฝั่งตรงข้ามนะครับนะก็ item score หรือว่า damage ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะก็ เป็นฮีโร่ที่ผมคิดว่าน่าจะติด meta ใน ซีซั่นนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับนะ ฝาก ทุกคนลองไปปรับใช้ดูแล้วก็ไปเล่นดูนะครับนะผมว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องอดทนกันนิดนึงสำหรับต้นเกมนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะฮะขอบคุณครับ